เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนาดล
วันนี้นะคะดิฉันดร.ดาวใจไพจิตรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งภูมิใจอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเยี่ยมสะพานไม้แกดำนะคะตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็เป็นสะพานไม้ที่แบบสร้างร่วมมือร่วมใจร่วมพลังกันมาตั้งในอดีตนะคะตั้งแต่ประมาณ 2502 นะคะซึ่งเขาแบบสร้างแล้วก็เดินไป อีกหลายเมืองหลายอำเภอหลายหมู่บ้าน อาณาความยาวนะคะความยาวระยะความยาวประมาณ 5 กิโลนะคะซึ่งเป็นของที่แบบว่าทรงคุณค่านะคะของพวกเราอยากให้คนไทยมาเยี่ยมมาชมมาเห็นความสามัคคีในการทำสะพานนะคะ ความสามัคคีเป็นพลังนะคะ ในโลกเราเนี่ยมีสะพานมากมายแต่สะพานนี้แม้จะเป็นสะพานที่ธรรมชาติที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเห็นว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยก่อนที่จะมาสร้างสะพานเป็นปูนเป็นอะไรเงี้ยเราต้องเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนทุกอย่างเริ่มมาจาก ที่1 2 3 4นะคะมันเริ่มจากดินจากพื้นๆเนี่ยนะก็อัพ เรียกว่า พัฒนามาเรื่อยๆนะคะจนถึงวันนี้ที่เรามีสะพานลอยมีทางด่วนอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมสะพานไม้อย่าลืมดินที่เรายืนนะคะคนที่ลืมสิ่งเหล่านี้คือคนลืมตัว คนลืมตัวก็คือวัวลืมตีนมันก็ตีนมันไม่มีมันก็เดินไม่ได้
ครับ
นะคะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราเห็นโลกกว้างแต่เราอย่าลืมอย่าหลุดไปกับเขานะคะ คนต่างประเทศมากมายใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่ในเมืองไทยอยากจะเกิดเป็นคนไทยเขาบอกคนที่เกิดเป็นไทยเนี่ยมีบุญมาก เขาอยากจะมาเป็นคนไทยบางคนไม่มีโอกาสมีโอกาสก็ยากเย็นเหลือเกินนะคะมาที่เคยมาประกอบอาชีพในเมืองไทยก็ ส่วนใหญ่จะย้ายหลักแหล่งอยู่เมืองไทยกัน เพราะว่ามีความเสน่ห์ของความเป็นไทยอยู่มากมาย
ครับ
โดยเฉพาะอีสานที่คนต่างประเทศมาเยอะมาอยู่เยอะนะคะ คนใฝ่ฝันได้ภรรยาคนไทยก็ใฝ่ฝันกันนะผู้หญิงไทยเนี่ยสวยงามทำงานสะอาดสะอ้านนะคะ มีรอยยิ้มนะมีความเป็นคนสตรีอะไรต่างๆในภูมิภาคของเราเนี่ยถือว่าเราเหนือกว่าใครๆทั้งหมดนะคะ ดิฉันภูมิใจค่ะที่ได้มาอยู่ที่สะพานไม้แกดำนะคะ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้รู้ได้รู้จักแล้วก็วันนี้ได้มา พาคณะมาเที่ยวกันนะคะ
ครับ
เชิญชวนนะคะจังหวัดมหาสารคามไม่ไกล
ครับ
บางคนอยู่ใกล้ๆนี้ยังไม่รู้จักเลย
ครับผม
ก็ควรจะรู้จักไว้นะคะ
ครับ
บ้านเมืองของเรานะคะทุกกระเบียดของแผ่นดินไทยนะคะก็คือของเราเราต้องหวงแหนต้องรักต้องเทิดทูนต้องช่วยกัน ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆในประเทศเรานะคะ ให้อย่าไปคิดดูถูกดูแคลนว่าโอ๊ยมีแค่สมัยไม้บ้านฉันก็มีคนละเรื่องกัน story หรือตำนานเนี่ยแต่ละสะพานมันมีหมดอะแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงสะพานไม้แกดำ
ครับผม
ซึ่งมีระยะค่อนข้างจะยาวกว่าใครๆที่เคยได้ยินสะพานไม้เข้าบ้านอะไรก็ระยะหนึ่งเข้าบ้านตัวเองเข้าบ้านญาติเล็กๆน้อยๆแต่นี่เข้าไปได้ไล่บ้านหลายหมู่บ้าน นะคะอันนี้เป็นการรวมตัวรวมใจมันเป็นเขาเรียกว่าตำนานน่ะตำนานที่เราควรจะรับรู้และชื่นชมแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นตัวเราได้เห็นได้สอนใจตัวเราว่า งานทุกชิ้นต้องเริ่มจากความสามัคคีค่ะ ดาวใจไพจิตรก็ขอ welcome ทุกคนนะคะมาเที่ยวมาชมสะพานไม้แกดำ ตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะขอบคุณมากค่ะ ชวนค่ะคนไทยนะคะทั้งทั่วประเทศแล้วก็ทั้งทั่วโลกนะคะเราอยู่กันที่แกดำ นะคะเขาเรียกสะพานแกดำ
สะพานไม้แกดำ
สะพานไม้แกดำ จังหวัด
มหาสารคาม
มหาสารคามนะคะ ก็เป็นถิ่นท่องเที่ยวที่น่ารักนะคะดาวใจไพจิตรตั้งใจมาถ่ายรูปเป็นนางแบบนะคะ ก็อยากให้คนไทยรักความเป็นไทยนะคะตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่แบบมันเหมือนกับของไม่ยิ่งใหญ่แต่มันยิ่งใหญ่ทางจิตใจนะคะ การที่เขาจะทำสะพานได้ 4-5 กิโลเนี่ยในยุค ต้นๆแบบ 50-60 ปีก่อนเนี่ย 40-50 ปีก่อนเนี่ยก็ต้องใช้การรวมตัวรวมใจความสามัคคีนะคะมันบ่งบอกถึง พละกำลังนะคะเลือดเนื้อนะคะ พลังที่จะต้องรวมทั้งกายทั้งใจกว่าจะได้สิ่งนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะไม่ได้หรูหราเด็ดโดดเด่นเหมือนในยุโรปแต่เราก็มีของเรามีดีแบบของเรานะคะ
ครับผม
ไอการไปท่องเที่ยวในต่างแดนก็มีความสุขแบบหนึ่งแต่บ้านเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ควรจะให้เกียรติให้ความ ให้การให้เห็นคุณค่า เนี่ยค่ะสะพานไม้แกดำเนี่ยมีความยาวประมาณ5 กิโลไปอีกหลายหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเส้น เลือดใหญ่ของการเดินทางมนุษย์ทุกคนต้องเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไหนทางบกทางน้ำทางอากาศทางสะพานทางเรือ นะคะทางรถยนต์ทางเครื่องบินทางยานอวกาศอะไรก็สะพานนี้ก็เป็น เบื้องต้นของการเดินทางดิฉันเพิ่งกลับมาจากยุโรปนะคะก็ยังนึกถึงบ้านเราไปเห็นอะไรแต่ไม่อะไรไหมแต่เราว่าบ้านเรายังไงเราก็มีดี หลายหลายคนในโลกนะคะที่เขามาแต่งงานคนไทยมาอยู่เมืองไทยแล้วเขาต้องสุดท้ายกลับไป โอนมาอยู่เมืองไทยเลยเพราะอะไรมันมีความสุขกว่า
ครับ
มันมีความสุขมันมีความเป็นไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์นะคะในนั่นอาจจะมีวัตถุที่แบบมากกว่าเราแต่ว่าความสุข ความเป็นเมืองพุทธ นะคะทำให้เขาอยากมาอยู่กับเราแล้ว คนไทยเราเนี่ยยิ้มง่ายโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีนะคะอย่างนี้ประทับใจค่ะ ดาวใจไพจิตรนะคะดร.ดาวใจไพจิตรก็ขอสนับสนุนว่า
ครับผม
สะพานแกดำเนี่ยสะพานแกดำของเราเนี่ยก็เป็นที่ว่า มีหนองบัวมีดอกบัวไว้บูชาพระนะคะก็เป็นธุรกิจ ของชาวบ้านนะคะเป็นโอท็อปเป็นชุมชนซึ่งมีความสุขแล้วก็เขาไปเชื้อเชิญดิฉันถึงในงานเมื่อคืนนะคะวัฒนธรรมครั้งที่1ที่มหาสารคามแล้วเราก็มากันค่ะ ก็เป็นมีโอกาสก็ต้องมากันอีกนะคะมาแล้วมาอีกค่ะถ่ายรูปกันเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
เอาชมรมขอชมรมถ่ายรูปกับท่านหน่อย
ค่ะ เชิญ
เอารูปหมู่ก่อนรูปหมู่
ก็ต้องขอขอบคุณคุณดาวใจไพจิตรนะครับ ที่นำเสนอเรื่องของสะพานไม้ของ อำเภอแกดำนะครับของเรานะครับ
ของเรา ค่ะ ค่ะ
ชาวแกดำจะไม่ลืมนะครับ เราจะพยายามจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอยากจะให้นักท่องเที่ยวทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ มา
ได้ไปดูสะพานไม้แกดำที่สวยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามให้ได้นะครับ
ค่ะเห็นผู้นำของชุมชนเราบอกว่าเดี๋ยวจะมีประวัติ story อ่ะ
ครับก็มี
ค่ะ
จะมี story ให้ดูนะครับเราจะทำเป็นให้ชัดเจนเลยครับ
มาตั้ง ชัดเจน ว่าเกิดพ.ศ.อะไร
ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของสะพานไม้แกดำคือเกิดเมื่อพ.ศ.
ค่ะ อะไรยังไงยังไงยังไงยาวเลยก็คือว่า
เท่าไหร่ครับ ก็ต้องฝาก
ตัวนั้นก็เป็นตัวหนึ่งว่านักท่องเที่ยวมาก็ถ่ายตัวนั้นเราคนภาคก็ไม่เหนื่อยมาก
ครับ
แล้วก็เขามายืนถ่าย action อะไรต่างๆเนี่ย ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ย
ครับ
จะเป็นตลาดใหญ่อนาคตไม่ใช่อยู่แค่นี้
ครับ
ค้าขาย
ก็อยากจะฝากให้
เราใจไป
ดาวใจไพจิตรนะครับนักร้องอันดับหนึ่งในหัวใจของผมเลย
ค่ะ
ตลอดกาลนะครับให้ประชาสัมพันธ์ให้เยอะๆด้วยครับ
คุณค่ะ แน่นอน จะจัดกันเต็มจัดเต็มจะพูดอยู่ตลอดเวลา
ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับทั่วประเทศด้วยที่มาเยี่ยมชมสะพานไม้แกดำต้องขอขอบคุณ
ค่ะ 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 ช่วยบอกต่อด้วย
ครับช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เราใจอยากเห็นตรงนี้เป็นตลาดใหญ่มีโอท็อปมาขายนะคะมีสิ่งดีๆมาให้กับแล้วก็ควบคุมดูแลให้มีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว
ได้ครับ ก็จะฝากท่านผู้นำ
ได้ค่ะ
ผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับ
นะคะ
ให้พัฒนา
ค่ะ
และจริงๆแล้วอยากจะให้ตรงนี้
ลงไป
เป็นเอกลักษณ์เลย
หาเอกลักษณ์แน่นอนตรงนี้อยู่นี้แต่ตรงนี้
ใช่ครับเป็นเชิงอนุรักษ์นะครับ
ต้องมีน้ำต้องสะอาด
ครับ
เย็นฉ่ำคนเหนื่อยๆมาเย็นฉ่ำอาหารต้องสะอาด
เราจะพยายามปรับปรุงนะครับ
ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะอร่อยสะอาด
เรื่องอาหารนี่ครับ
นั่งแล้วร่มรื่น
เราจะ มีชมรมมา
นะคะ
ทำผักจะมีชมรมหลายๆชมรมนะครับให้กลุ่มเป็นกลุ่มได้
นั่นแหละเดี๋ยวขายได้หมด เดี๋ยวใจมาอีกจะมาเที่ยวอีก
เชิญนะครับยินดีนะครับ
ค่ะ สัญญาสัญญา
ครับ สัญญา
ค่ะ
จับมือด้วยไหมฮะ
ได้ค่ะ
ครับ
ขอสนับสนุนสะพานไม้แกดำนะคะตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะฝากไว้ในอ้อมใจของแฟนคลับทุกๆคนที่ชื่นชอบดาวใจนะคะบ้านเมืองของเราเราควรจะรู้ทุกซอกทุกมุมสิ่งดีๆที่เป็นตำนานนี้ต้องมาเที่ยวกันนะคะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้นิ่มเลยครับ
บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนาดลจิตอีนาว ให้เขามารักข้าขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวน ดลฤ ไทยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายโคลน อาองค์พระพุทธา ตัวข้าบุษบาขอกราบวิงวอนข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ เทียนที่เวียนนมัสการ บรรดา